สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้มีรถเข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันครับ เป็นมาจากค่ายใบพัดนะฮะ BMW นะครับ นี่ BMW GSR 1200นะครับสำหรับตัวนี้นะ สีไตรคัลเลอร์ครับ ของแต่งมีครบๆครับ นี่ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้ไม่มีตำหนิเลยครับ มีฝุ่นตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่เคยล้มไม่เคยชนมานะครับ เป็นรถของคุณพ่อเองนะฮะ ก็คุณพ่อจะขายมาเล่นคันเล็กนะฮะ ตอนนี้น้ำหนักตัวรถเยอะ เอาไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้คุณพ่อก็50กว่าๆแล้วนะครับ นี่ เป็นรถออกศูนย์เชียงใหม่นะครับ BM เชียงใหม่ มาดูเลขไมล์กันครับ นี่30,000กว่ากิโลนะครับ พี่บอย มาช่วยหน่อย <laughs> เอาอันนี้ออกให้หน่อยครับ ก็ตัวนี้มันเป็นเตือนแบตเตอรี่รีโมทตัว keyless ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันก่อนนะ มาพี่สตาร์ทเลย ผมก็ยังไม่เคยนะรุ่นนี้ รถเข้าศูนย์ตรงตามระยะทุกครั้งนะฮะ เปลี่ยนยางจากศูนย์นะครับสำหรับคันนี้นะ รถไม่เคยล้มเคยชนมานะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ รายละเอียดถ้าราคารถจะอยู่ที่690,000บาทนะครับ มาดูคันจริงดีกว่านะ เพราะว่าถ่ายให้หมดไม่ได้ รถราคาขนาดนี้ต้องมาดูคันจริงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดเรื่องราคาอีกทีนึงนะครับ ราคา 690,000 บาท เป็นราคาเงินสดนะครับ คันนี้เหลือปิดยอดไฟแนนซ์อีก 7 งวดนะครับ งวดละ 15,000 บาทนะครับ ประมาณนี้ รถอยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ นี่ออกศูนย์เชียงใหม่มือเดียวนะครับ ยางใหม่เอี่ยมนะฮะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะ รถสวยใสครับ พร้อมออกเดินทางทั่วโลกนะฮะสำหรับคันนี้นะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0863711307 ครับ สำหรับวันนี้รีวิวยานแม่ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ